สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะฮะพบ การประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันเสาร์นะครับที่ 27 นะครับ บรรยากาศที่นิ่งสนิทครับวันนี้ไม่มีลม แดดก็ยังไม่ออกนะฮะ นะมาดูผลเมื่อวานนะครับเมื่อวาน 2757 27555 นะครับ ได้ที่เลข 7 นะครับ เลข 7 นะฮะ3ตัวก็ เนี่ยครับ2 3 5นะ275นะ04263นะครับ04263นะครับ จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย462นะครับ ไม่เข้านะ69484ครับมา94ตรงนี้นะครับ เลข9นะฮะ วานไปที่7976นะ เคลื่อนไปนะฮะ เดี๋ยวมาดูวันนี้กันนะครับ ดูวันนี้กันนะครับ จะได้ตัวไหนนะฮะ04263นะ5 7นี่6 7ใกล้เคียงนะครับ6เลขคือ90357 90357นะครับ มาดูฝั่งนี้กันเลยนะฮะ ตัวสีแดงครับองค์ประกอบ34780หาในตัวเลขในช่องนี้นะฮะในกรอบนี้นะ5 7 6 9 0 3โอเคได้มาแล้วนะฮะ ได้มาแล้วเป็นเลข5 6 5 9 5 0แล้วก็ ตัวเลข เท่ากันกับเมื่อวานนะ7 6 7 9 7 0 7 3นะฮะ วิ่ง รูดนะครับ เลข5แล้วก็เลข7นะฮะ ไม่เน้นให้วันนี้นะเดี๋ยวไปดูเน้นก่อนว่า คือตัวไหนนะฮะคือตัวไหนนะครับเมื่อวานเด่นที่เลข9นะครับ7และเลข9เลข9เด่นมากนะ5 5 7 7 7 6 6เด่นคือเลข7นะฮะ มาดูฝั่งตัววิ่งในสูตรนี้นั่งนะฮะ เลข6มี1 2 3 4 5เลข4 1 2เลข2 1เลข9 1 2นะฮะเลข5 1เลข2 3เลข6ไปแล้วนะเลข0 1 2 3 4 6แล้วก็เลข0นะฮะ6กับ0นะนี่7อันนี้เด่น7ก็จะเป็น ถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็จะมีเลข0ติดมาด้วยนะ เลข7นะ7 6 7 0เน้นที่เลข7นะครับ วาน76ไปรอบหนึ่งแล้วไม่ยอมมานะ วันนี้76และ70นะครับดู3ตัวบ้างนะจะมาดูนะ5 7 6 3ตัวนะ5 7 6 7 6 7นะครับ6 9 0 9 0 3 3 5 7 3 4 7 7 8 0นะครับก็จะได้แบบนี้นะฮะ ส่วนที่เราจะ เน้นแน่3ตัวนะ ที่มี7 7 6 0มีไหม7 6 0ที่มี0มี7มี6นะฮะก็จะมีนี่ครับ ทั้งหมดเลยนะเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูภาพรวมนะฮะ เป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะฮะ พยายามดูในกรอบนี้ครับในช่องนี้นะ เน้นไปที่เลข7นะครับ เน้นไปที่เลข7นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ